สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนวิธีการจูนคาบูด้วยโซ่นะครับ มาดูกันเลยครับ ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะมีสองปุ่มนะครับนี่ฮะเราเราจะใช้ไขควงหัวแบนนะครับ นี่ครับ ใช้ไขควงหัวแบนสอดเข้าไปตรงปุ่มตรงรูนะครับ ตรงรูด้านข้างนะครับ นี่ฮะ จะเป็นสองปุ่มนี้นะครับ ให้หมุน ตามเข็มนาฬิกามาให้สุดเลยนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกามาให้สุดทั้งสองปุ่มนะครับนี่ฮะ นี่ครับ หมุนตามเข็มนาฬิกามาให้สุดก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะ และให้หมุน ทวนเข็มนาฬิกากลับไปสองรอบนะครับ นี่ดูฮะ หนึ่งนะครับ สองนะครับทั้งสองปุ่มเลยนะครับ สองรอบนะครับ หนึ่ง สองนะครับ นี่คือมาตรฐานแล้วนะครับ และทีนี้เวลาปุ่มทั้งปุ่มตรงนี้นะฮะ เวลาเครื่องมันเร่งเกินไปหรือว่า เวลาเราสตาร์ทเครื่องแล้วเครื่องเร่งเกินไปหรือว่าเบาเกินไปให้เราสามารถปรับปรับแต่งได้นะครับ ปรับแต่งเดินเบาได้นะครับเร่งรถได้ ส่วนสำหรับปุ่มนี้นะครับ ปุ่มตัวบนนี้ก็สามารถปรับ เร่งรถได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ฮะ ส่วนถ้าเกิดเครื่องเราเครื่องเราไม่ได้รอบนะครับ รอบมันแบบ เหมือนมันเร่งไม่ขึ้นไม่อะไรนะครับ นี่ให้เราหมุน หมุนทวนเข็มนาฬิกามาอีกนะครับเนี่ยฮะถ้ามันเร่งไม่ขึ้นเราก็หมุนทวนเข็มนาฬิกามาเรื่อยๆจนมันเร่งขึ้นนะครับ แล้วนี้ถ้ามันเร่งเกินเราก็หมุนย้อนกลับไปนะครับ หมุนย้อนกลับไป เอาตามที่เราต้องการนะครับ ครับผมคงจะเข้าใจกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ